สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้แม่ลุงเอาเมนูกับข้าวกับแกล้มสุดแซ่บมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ วันนี้จะพามาทำเมนูยำปลากระป๋อง ยำยังไงให้ได้รสชาติที่แซ่บอร่อยครบรสกินแล้วฟินนะคะ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบที่จะทำยำปลากระป๋องก็มีตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย ก่อนอื่นแม่ลุงก็จะนำหอมแขกมาซอยเตรียมไว้ ที่บ้านแม่ลุงชอบซื้อหอมแขกมาไว้นะคะ ก็เลยใช้เป็นหอมแขก ใครมีหอมแดงก็ให้ใช้เป็นหอมแดง วันนี้เราจะเน้นสมุนไพรเยอะๆเลย ใครชอบกินสมุนไพรอะไรก็สามารถเอามาซอยหรือว่าหั่นใส่ได้นะทุกคน สมุนไพรที่จะเอามายำใส่ปลากระป๋องในวันนี้ของแม่ลุงก็จะมีหอมแดง กระเทียม พริกขี้หนู ต้นหอมผักชีนะทุกคน เพื่อนๆสามารถใส่เป็นอย่างอื่นได้ อย่างเช่นตะไคร้ซอย ใบมะกรูดซอย ซอยในส่วนของหอมแดงเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำกระเทียมมาซอยต่อ แม่ลุงใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ บางคนยำปลากระป๋องก็ไม่เคยใส่กระเทียมจีนนะคะแม่ลุงอยากแนะนำเลยว่าให้ใส่นะ เพราะว่ากระเทียมจีนนี่ดับกลิ่นคาวของปลากระป๋องได้ดีมากๆ แล้วก็เข้ากับเครื่องยำได้ดีค่ะ หลังจากที่เราซอยในส่วนของกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาซอยในส่วนของพริกขี้หนู ความเผ็ดปรับตามชอบได้เลย เวลายำปลากระป๋องเนี่ยแม่ลุงชอบใช้เป็นพริกขี้หนูนะคะ เพราะว่าพริกขี้หนูจะมีความหอมแล้วก็ เผ็ดจี๊ดจ๊าดดี แต่ถ้าเพื่อนๆหาพริกขี้หนูไม่ได้ก็ใช้เป็นพริกอะไรก็ได้นะคะ ต่อไปเอาต้นหอมกับผักชีมาซอยใช้อย่างละ1ต้นก็พอค่ะ ขั้นตอนในการยำแม่ลุงใช้ปลากระป๋อง 1 กระป๋องนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆครอบครัวใหญ่เนี่ยใช้กี่กระป๋องก็ได้ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทราย ผงชูรส น้ำปลา มะนาว บางคนก็จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แต่แม่ลุงใส่นะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยจะเป็นตัวช่วย drop ความเค็มโดดเปรี้ยวโดดนะคะ ใส่ลงไปแค่เล็กน้อย บีบน้ำมะนาวลงไปความเปรี้ยวปรับตามชอบ แม่ลุงจะปรุงรสชาติให้ออกแซ่บๆเปรี้ยวๆนะคะ กะว่าจะกินเล่นด้วยแล้วก็กินกับข้าวด้วย พริกป่นความเผ็ดตามชอบ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ แต่ถ้าใส่ก็จะเพิ่มความหอมมากยิ่งขึ้น คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะว่าชอบรสประมาณไหนปรุงได้ตามชอบ พอได้รสชาติแล้วก็ใส่เป็นกระเทียมซอย หอมแดงซอย พริกซอย ต้นหอมผักชีซอยลงไป คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูยำปลากระป๋องสูตรเด็ด รับรองว่าสูตรนี้แซ่บมากๆ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูยำปลากระป๋อง สูตรนี้รับรองว่าแซ่บแล้วก็เด็ดมากๆ จะทำเป็นกับข้าวหรือว่ากับแกล้มรับรองว่าฟินแน่นอน อย่าลืมสูตรนี้นะคะ เอาไปทำตามกันได้ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับเมลุง ช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ